สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ปอพูดแล้วเรื่องเสียงปริศนาเอาเพื่อนมานี่เป็นไปตามคาด จากกรณีในโลกออนไลน์ คลิปดังกล่าวก็มีชาวเน็ตที่เรียกว่าหูดีมากๆ ยกขึ้นมาเป็นประเด็นอีกครั้ง เพราะมีการฟังซ้ำแล้วทำให้หลายคนในโลกโซเชียลบอกว่าได้ยินในคลิปนี้เหมือนมีเสียงผู้ชายพูดว่า เอาเพื่อนมานี่ หลังจากท่อนที่แตงโมร้องว่า จะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจ นอกจากนั้นยังมีคนได้ยินแตงโมพูดขณะจับผมด้วยตัวเองว่า ดูความเก่งของนะ ใช้หลอดมัด จากนั้นได้ยินอีกเสียงเหมือนผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า โมมันพูดยาก โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1จะมีการนำไปสอบสวนดูรายละเอียดด้วย ล่าสุดเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีดังกล่าว โดยได้ระบุข้อความว่า ปอบอกไม่ได้ยินเสียงปริศนาท้ายคลิปแตงโม ไม่เชื่อว่าเอาเพื่อนมาจะเป็นเสียงประสงค์ร้าย ปอบอกกับหนุ่มกรรชัย กรณีเสียงท้ายคลิปสุดท้ายของแตงโมว่าตนไม่ได้ยินเสียงในนั้น แต่จากเหตุการณ์นี้ตนไม่เชื่อว่าจะเป็นเสียงประสงค์ร้าย ไม่คิดว่าเสียงนี้ทำให้แตงโมรู้สึกไม่ดี เพราะหลังจากนั้นช่วง 4 ทุ่ม คลิปนี้ช่วงเวลา 2 ทุ่ม 26 นาที แตงโมก็ยังถ่ายรูปกับกติกด้วยอารมณ์ดีปกติ ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปฮะ ขอบคุณครับ